ฝึกทรงนี้ลูกค้าจะตัดทรงนู้น ฝึกทรงนู้นลูกค้าจะตัดทรงนี้อ่าช่างใหม่เนี่ยมันจะโดนแบบด่านทดสอบแบบเยอะๆเลย สมมุติว่า เราต้องฝึกทรงนี้ไว้เว้ยลูกค้าโดดไปทรงนู้นเลย ทรงที่มันยากๆอ่ะพอเราไปฝึกทรงนู้น ลูกค้าโดดกลับมาทรงนี้ จริงๆนะครับ นั่นก็คือประสบการณ์ที่เราจะต้องเจอทุกคนเลย เราจะไม่มีการที่ว่าเฮ้ยจะต้องตัดได้ตามใจเรามันไม่ใช่ จะต้องตัดแบบอะไรที่มันแบบที่เราไม่ได้ซ้อมมา บางทีเราซ้อมทรงเนี้ยเป็นเดือนเลย ลูกค้าไม่ตัดตัดทรงอื่น เราก็ต้องไปซ้อมทรงอื่น ก็ไปพอลูกค้าซ้อมทรงอื่น เราก็ไปตัดทรงอื่นเขาก็ไปตัดทรงอื่นอีกเราก็ไปซ้อมทรงอื่น สรุปว่าพอตัดไปตัดมาเราเราซ้อมโดยไม่รู้ตัวเลยนะ เราไปซ้อมเองโดยไม่รู้ตัวเลยนะว่าเฮ้ยกูเป็นทุกทรงแล้วนี่หว่า นั่นแหละครับเขาเรียกว่าประสบการณ์ช่างใหม่นะครับอ่าพยายามถามหรือคุยหรือถามลูกค้านะครับ ว่าโอเคไหมพยายามพูดดีๆนะครับ เพราะว่าเราก็เป็นช่างใหม่เราต้องถ่อมตน อย่าน้ำเต็มแก้ว อย่าแข็งอย่ากระด้างนะครับ อย่าเฮ้ยผมงี้แหละผมเพิ่งเรียนจบมานะผมได้แล้วฝีมือ อย่าผมบอกเลยอย่าทะนงตัวเองนะครับ เพราะว่าถ้าเรายิ่งทะนงตัวเองหรือยิ่งแข็งยิ่งอะไรเนี่ยลูกค้าเขารู้ครับเขาไม่เขาไม่มาตัดกับเราเลยใช่เอาแบบนี้แหละเอาแบบนี้แหละถ้ายิ่งเราไปยัดเยียดทรงผมให้เขานะเขาจะไม่อันนั้นกับเราเลย เพราะว่าทรงผมเป็นทรงของเขานะครับอ่าแนะนำช่างใหม่นะครับ อย่าอีโก้สูงนะครับเขาบอกอะไรเราก็ตัดตามนั้นนะครับ มันก็ต้องยอมทุกอย่างเราต้องยอมนะครับ เพื่อเงินนะครับ เงินไม่ใช่ทุกอย่างแต่มันคือทั้งหมดนะครับผม <laughs> สำหรับวันนี้สวัสดีครับ